เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าตัวละครสายแท้งเกมนี้นะครับ ตัวไหนบ้างนะครับที่ใช้งานได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะครับ top 4สายแท้งนะครับของเซิร์ฟไทยณตอนนี้ที่ใช้งานประสิทธิภาพได้สูงสุดนะครับ intro มา
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
อ่ะเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับก็คือโยโรอิจินั่นเองนะครับโยโรอิจิเป็นสายมังกรฟ้านะครับ เป็นแท้งที่ได้เปิด skill ก่อนนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าในเรื่องจะเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยนะครับ สายลับนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ skill โจมตี combo ก่อนนะครับโยโรอิจินะครับจะสร้าง damage ใส่เป้าหมายศัตรูรายเดี่ยวนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู HP ของตัวเองด้วยนะครับ ประมาณ 25%นะครับ แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมใส่เป้าหมายเท่ากับ 1.5% ของ DP ของตัวเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าโยโรอิจิเนี่ยถ้า DP ยิ่งเยอะเนี่ยจะยิ่งตีแรงนะครับเท่ากับ DP ของตัวเองนั่นเองนะครับ แล้วก็ HP เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยต่อเมื่อ HP ของตัวเองที่สูญเสียไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเป็น skill ulti ของโยโรอิจินะครับ ชุนโคนั่นเองนะครับ จะสร้าง damage ใส่เป้าหมายศัตรูรายเดี่ยวเช่นเดียวกันนะครับ แต่มันจะเพิ่มลดเอฟเฟกต์แถวหน้านะฝ่ายพันธมิตรประมาณ 20%ต่อเนื่อง 2 turn นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการบล็อกให้ตัวเองอีก 30%นั่นเองนะครับ ต่อเนื่อง 1 turn นะครับ แล้วก็มีโอกาส 30 35%นะครับทำให้เป้าหมายติด stun ต่อเนื่อง 1 turn นะครับ โหดมากๆนะครับสำหรับ skill ulti ของโยโรอิจินะครับเดี๋ยวเรามาดู passive กันนะครับ passive นะครับ หลังโยโรอิจิบล็อกนะครับ หลังติดบล็อกเนี่ยจะ skill passive จะเริ่มทำงานนะครับ หากไม้ตายของโยโรอิจิเนี่ยต่ำกว่า 250 แต้มนะครับ หรือสูงกว่า 750 แต้มนะครับ จะได้รับฮันคิโซไซนะครับ ต่อเนื่อง 1 turn นะครับ มิฉะนั้นนะครับประสิทธิภาพสูงสุดการฟื้นฟูไม้ตายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20%ต่อเนื่อง 1 turn นะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าโยโรอิจิติดบล็อกเมื่อไหร่นะครับ อีกฝ่ายโจมตีมาติดบล็อกเนี่ย ไม้ตายของตัวเองเนี่ยถ้าเพิ่มไม่ถึง 250 เนี่ย จะได้รับไม้ตายเพิ่มขึ้นนะครับ หลอดเหลืองนะครับ เพิ่มขึ้นอีก 20%นั่นเองนะครับอ่ะตัวที่ 2 นะครับ ผมยกให้เป็นเทสไซนะครับ เทสไซเป็นตัวที่แท้งดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างโกงนะครับ เทสไซเนี่ยถ้าในตามในอนิเมะเนี่ยนางจะเป็นอดีตรองหัวหน้าหน่วยนะครับ ฝ่ายวิถีผนึกมารนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ skill combo นะครับของเทสไซนะครับ เทสไซจะสร้าง damage ใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ มีโอกาส 50%ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดใบ้นะครับ ต่อเนื่อง1 turn นั่นเองนะครับ skill แรกก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับ มีโอกาสติดใบตั้ง 50%นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill ulti ของเทสไซนะครับ เทสไซนะครับจะสร้าง damage ใส่ศัตรูนะครับ เป็นแนวลึกนะครับ โดน 2 ตัวนั่นเองนะครับ ลดความแรงของเป้าหมายลงเนี่ยประมาณ 12%ต่อเนื่อง 2 turn นะครับ ซึ่งโหดมากๆนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเวลาเทสไซโจมตีแนวลึกไปนะครับ แถวหนึ่งโดน 2 ตัวนะ ลดไปเลยนะครับ ความแรงของศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะครับ 12% 2 turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill passive กันนะครับ passive นะครับเทสไซนะครับ เมื่อเทสไซอยู่ในสนามนะครับ จะเพิ่มอัตราการสะท้อน damage นะครับ ตัวละครของตัวเองด้วยนะครับ ของตัวเองเนี่ย 8%นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เทสไซนะครับ มีตัวละครอย่างอุราฮาระหรือว่า อุลุรุแล้วก็จินตะอยู่ในทีมด้วยเนี่ย มันจะเพิ่มอัตราการสะท้อน 15%เลยนะครับ จาก 8%นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ถ้าไม่มีอุราฮาระหรือว่าอุลุรุจินตะเนี่ย มันจะสะท้อนแค่ 8%นะ แต่ถ้ามี 3 ตัวนี้เข้ามาร่วมด้วยนะครับ มันจะสะท้อนประมาณ 15%เลยนะครับ เป็นแท้งที่โหดมากๆนะครับ ผมยกให้เป็นอันดับที่ 2 นะครับผม อ่ะ ตัวที่ 3 ก็คือเรนจินะครับ เป็นรองหัวหน้าหน่วยของเบียคุยะนั่นเองนะครับผม เรนจินะครับ เป็นสายแท้งที่ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่คนอาจจะมองว่ามันกากจริงๆมันไม่ใช่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill โจมตีปกติ combo ของอาบาไลเรนจิกันนะ สร้าง damage ใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ เพิ่มอัตราการบล็อกให้แถวหน้านะครับ 6%นะครับ ต่อเนื่อง 2 turn นั่นเองนะครับ อ่ะ skill ulti นะครับอาบาไลเรนจินะครับ จะสร้าง damage ใส่ศัตรูแถวลึกเหมือนกันนะครับ เหมือนกับเทสไซนะครับ มีโอกาส 20%นะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยติด stun นะครับ ต่อเนื่อง1 turn นะครับ มันจะสุ่มใน 2 ตัวนั้นนะครับ ที่ ulti ใส่เนี่ยมันจะสุ่มติด stun 1 turn นะครับ ซึ่งดีมากๆนะครับสำหรับ skill ulti นะครับ แต่ข้อดีของเรนจิจริงๆ คือเป็น skill passive นะครับผม skill passive นะครับจะเพิ่ม defense ให้กับตัวเองก็คือป้องกันให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เรนจิเนี่ยปล่อย combo ไปนะครับ แถวหลังฝ่ายพันธมิตรเนี่ยจะเพิ่ม critical เพิ่มขึ้นนะครับ 12%ต่อเนื่อง1 turn นั่นก็หมายความว่า เวลาอาบาไลเรนจินะครับใช้ skill combo นะครับ 1 เพิ่มบล็อกนะครับให้แถวหน้าเนี่ย ประมาณ 6%นะครับต่อเนื่อง2 turn แล้วนะครับ แล้วก็มาเพิ่ม critical ให้อีกแถวหลังนะครับ ให้แถวหลังด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นอีก 12%นะซึ่งโหดมากๆนะครับ เป็นตัวแท้งที่ผมจัดให้อยู่อันดับที่ 3 นะครับ ใครมีสามารถปั้นได้นะครับ แต่ต้องเป็น 4 ดาวนะครับ ถึงจะเห็นผลนะครับผม อ่ะ มาดูอันดับที่ 4 กันนะครับ โคมาโมระนะครับ เป็นหัวหน้าหน่วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill combo กันก่อนนะครับ โคมาโมระนะครับ จะสร้าง damage ใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ แล้วก็เพิ่มป้องกันให้แถวหน้า 30% นะครับต่อเนื่อง1 turn นะครับเยอะมากๆนะครับเพิ่มป้องกันให้แถวหน้า 30% ต่อเนื่อง1 turn นะครับ แล้วก็ ulti ของโคมามุระนะครับจะสร้าง damage นะครับใส่ศัตรูแนวลึกนั่นเองนะครับก็คือโดน2ตัวนั่นเองนะครับ skill นี้นะครับจะสร้าง damage แรงขึ้นก็ต่อเมื่อตัวละครอีกฝ่ายหนึ่งเป็นสายโจมตีนั่นเองนะครับจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นไปเลยนะครับ 45% นั่นเองนะครับ แล้วก็หลังการที่ปลุกตื่นอาวุธของโคมามุระนะครับหลังจากปลุกตื่นนะ จะทำให้เป้าหมายเนี่ยมีโอกาสทำให้เป้าหมายเนี่ยติด stun 1 turn นะครับเวลาใช้ ulti นะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเราปลุกตื่นอาวุธโคมามุระเมื่อไหร่เนี่ยใส่ skill ulti ไปเนี่ยสร้าง damage แน่นอนนะครับ ใส่แรงเต็มที่แน่นอนครับสำหรับตัวละคร สายความแรงเนี่ยโดนไปแน่นอน 45% แล้วก็เพิ่ม damage จำนวนมากนะครับมีโอกาสทำให้เป้าหมายติด stun ด้วยนะครับ1 turn นะครับหลังปลุกอาวุธนะครับ เดี๋ยวเรามาดู passive ของโคมามุระกันนะครับ เพิ่มอัตราการรับ heal ของตัวเองเนี่ย 30% นะครับเมื่อ HP ปัจจุบันของโคมามุระนะซาจินมากกว่า 50% ของ HP สูงสุดนะเพิ่มอัตรา damage นะครับแต่เมื่อ HP ปัจจุบันของโคมามุระนะครับน้อยกว่า 50% นะครับของ HP สูงสุดนะจะเพิ่มอัตราลด damage นั่นเองนั่นก็หมายความว่า เมื่อไหร่ที่โคมามุระนะครับมี HP มากกว่า 50% นะครับจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะครับให้กับโคมามุระนะครับแต่เมื่อไหร่ที่โคมามุระนะครับมี HP ที่น้อยกว่าของ HP ตัวเองเนี่ยจะ ลดอัตรา จะลด damage ที่ได้รับนะครับสำหรับตัวโคมามุระนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอันดับ 4 ที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ top 4 ของสายแท้งนะครับก็ณเพจปัจจุบันตอนนี้สายแท้งที่มีประสิทธิภาพณตอนนี้ผมยกให้เป็น 4 ตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นต่างยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้ในล่างคลิปนะครับส่วนเกมนี้ผมจะไลฟ์ลงในเพจ Facebook นะครับซึ่งผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปที่ผมลงนะครับแล้วก็ข้อมูลของเกมนี้ผมจะทำลงแค่ช่อง YouTube เนาะก็เพื่อนๆอยากให้ทำข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม